เสื้อแล้ว สวยไหม รูปการ์ตูนด้วย เออรูปการ์ตูนด้วยดูสิสวยด้วยนะ เออ สวยด้วยเนี่ย รูปการ์ตูนเนี่ยเอ้แม่ใส่ผิดข้างหรือเปล่าลูกสวย สวยมาก ชอบไหม ชอบไหมลูก ชอบไหม ชอบไหมลูก ชอบไหม ชอบเหรอ ชอบเหรอลูก ใกล้จะหายหนาวแล้ว เดี๋ยวก็หายหนาวนะ นะ เดี๋ยวก็หายหนาวนะ วันนี้ดีขึ้นแล้วลูกอุ่นแล้วอุ่นแล้ว อุ่นแล้วนะเออได้นอนที่นอนก็สวยเนี่ยเห็นไหมแม่สละผ้านั่งสมาธิให้สีเนี่ยอ๋อ นอนโอ้โห ดูสิ สวยเลยนะ ชอบไหม ชอบไหม ชอบไหมลูกยังไม่ได้แปรงฟันเลยวันนี้นะ